นี่คือ
เนี่ย
ไม่ก็ยังนอนอยู่เนาะ
แมวแกล้งตาย มาดูมาดูแมวแกล้งตายก็
ก๊อบก๊อบผมมาเบิ่งนี่ก๊อบ
เสือมาดูนี่
มาดูมาดูเร็ว
เร็ว แมวตายแล้ว มันตาย
แมวตายเรา
โอ้ยใครก็ได้ช่วยที แมวตัวตายแล้ว
บ่ตื่นเลย
เฮ้ยคนละมุงดูเต็มเลยลุกลุกเน่าแล้ว
มึงบ่อายเหรอ
เก็บเก็บเก็บ
เอาไอ้กันกัน
มึงบ่อายเหรอ
ตื่นคนมาดูเต็มเลย
มันแกล้งตาย
คนมาดูเต็มเลย
มึงหางมันมึงหางเลย
ดูดิดูดิ
เหมือนเป็นไข่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยวลิง
ตื่นอยู่
เมื่อย
เดี๋ยว
กับแกะ กับแกะกัดคอเหรอ
สงสัยจะตายจริงนะทีนี้นะ
เว้ยไม่ถืองูกัดมาเหรอ
เอามือ
วันนั้นหยอกมันมันเหงาเลย
เนาะ มันเหงาเหรอ
หางมันเลยนะ
แต่เห็นแล้วว่า
เล่นยังแล้วบอกมันนอนอีกแล้ว
มันขี้ข้านอยู่
มันขี้ข้านอยู่ห้องกูเว้ยมันเลยแกล้งตาย
ปลามันนอนอ่ะ ปลามันนอนอ่ะเลยเด้อมึงมาเจียนนั่นแหละ
ไม่รู้ว่ามันจะนอนนานไหม
อย่าไปหยอกมันบัดนี้อย่าไปหยอกมัน
เออดูเด้อมันจะนอนนานไหม
มันตีมันตี
มันรับเสือนั่น
ก็ขี้เรานี่เว้ย
บัวมันรับเสือ
เอาขวดเรามาว่างมันเลยนะ
ถ่ายอย่างนี้
เอาขวดเรามาว่าง
หยอก
ปกติทานอนมันก็นอนนั่นนี่แหละ
มันก็แสดง
มันนอนกวนตีน
ยังไม่ตื่นนี่คนมามุง